เสี่ยงเสียชีวิตในตอนกลางคืน ถ้าคุณทำแบบนี้ ไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องนี้กันไว้เลยนะครับ เดี๋ยวไม่ได้เจอกันนะ สำหรับคนที่นอนกลางคืนแล้วชอบตื่นมาปัสสาวะ คุณจำไว้เลยนะครับ คุณต้องทำตามวิธีนี้ คำแนะนำ 3 ครึ่งนาทีนี้ เพราะมันสำคัญมาก 3 นาทีครึ่งนี้จะช่วยลดการเสียชีวิตกระทันหันได้อย่างมากเลยนะครับ บ่อยครั้งคนที่ยังดูมีสุขภาพดี ต้องเสียชีวิตในตอนกลางคืน เรามักได้ยินเรื่องราวของคนที่พูดว่า เมื่อวานนี้ฉันยังคุยกับเขาอยู่เลย วันนี้เขาจากไปกระทันหันเสียแล้ว เหตุผลคือการตื่นนอนกลางคืนเพื่อเข้าห้องน้ำมักทำอย่างรีบร้อน สมองไม่มีการไหลเวียนของเลือด 3 ครึ่งนาทีจึงสำคัญมาก คุณจำไว้เลยนะครับ เมื่อช่วงกลางดึกถ้าคุณปวดปัสสาวะ ร่างกายจะปลุกให้คุณตื่นขึ้น รูปแบบคลื่นไฟฟ้าหัวใจจะเปลี่ยนไป เพราะเมื่อคุณลุกกระทันหัน สมองเปลี่ยนระดับเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ทัน จะเสียการทรงตัวทำให้ล้มบาดเจ็บ และอาจทำให้หัวใจล้มเหลวเนื่องจากขาดเลือด ขอแนะนำให้คุณฝึก 3 ครึ่งนาทีนี้ เป็นยังไง ไปฟังกัน ข้อที่ 1 เมื่อคุณตื่นจากหลับให้นอนบนเตียงเป็นเวลาครึ่งนาทีแรก ข้อที่ 2 นั่งบนเตียงอีกเป็นครึ่งนาทีที่ 2 ข้อที่ 3 ลดขาคุณลงนั่งบนขอบเตียงอีกเป็นครึ่งนาทีสุดท้าย หลังจากผ่านไป 3 ครึ่งนาที คุณจะไม่มีสมองขาดเลือดและหัวใจจะไม่ล้มเหลว ลดโอกาสที่จะหกล้มและเสียชีวิตกระทันหันได้ เพื่อนๆ คนไหนตื่นฉี่ตอนดึกบ่อยๆ อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับ สุขภาพดี ชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ